ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
แล้วเหลืออะไรให้หนิงพูดบ้างล่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
รีบไปดูกันดีกว่าค่ะ อุ้ยเพชร
พี่บุ๋มคือพี่บุ๋มเนี่ยดูแลคนเยอะมากอย่างที่คุณสามีก็บอกอยู่ว่าพี่บุ๋ม
บุ๋ม เนาะ
คือดูแลทุกคนอะแล้วเรื่องตัวเองล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือทุกวันนี้พี่บุ๋มทำงานเยอะมากช่วยคนเยอะมากไหนจะเป็นแม่ที่ต้องคอยเลี้ยงลูกตั้งกี่คนแล้วลูกเล็กอีกพี่
อืม
แล้ว
บุ๋มดูแลตัวเองยังไง
ประเด็นสำคัญคืออะไรปะคะพี่ย่าตอนที่แบบตั้งใจท้องก็คือหาข้อมูลเยอะมากแล้วก็เป็นความหวังของผู้หญิงหลายๆคนที่อายุแบบแตะเลข
ใช่
4แล้วอยากมีเบบีว่าเฮ้ยดูแลตัวเองยังไงอะไรแบบไหนพี่บุ๋ม
โอ้การดูแลตัวเองต้องแบบดูแลตัวเองเยอะมากจริงๆค่ะเพราะว่า เราต้องใส่ใจดูแลตัวเองเหมือนเดิมและที่สำคัญต้องมากกว่าเดิมด้วยเพราะว่าบุ๋มอะมีลูกเล็กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มสตรีมีครรภ์เนี่ยยิ่งถ้าเกิดมีท้องมีน้องหรือมีบุตรเนี่ยเราต้องการวิตามินแร่ธาตุมากกว่าปกติรวมถึงสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีนนะคุณผู้ชมโปรตีนที่ต้องมากกว่า
โปรตีน
ปกติด้วยซ้ำคืออันเนี้ยบุ๋มอ่านมาเยอะเลยค่ะจากบทความนะคะที่พูดตรงกันทุกคนทราบกันด้วยนะคะว่าโปรตีนเป็นส่วนประกอบสำคัญในน้ำนมนะคะแล้วก็จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ส่งผ่านไปยังลูกได้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากบำรุงราษฎร์ .com ด้วยนะคะนี่
นี่
อ่านมาเยอะจริงๆ
ค่ะ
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 แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของภูมิคุ้มกันเนี่ยเราจะสร้างให้กับตัวเรากับลูกน้อยของเราได้อย่างไรนะคะก็คือต้องทานโปรตีนให้เพียงพอกับร่างกายหลายคนบอกว่าร่างกายพี่บุ๋มทำไมดู fit firm เร็วๆหลังจากที่คลอดน้องแล้วนะคะนั่นเป็นเพราะว่าบุ๋มเองเนี่ยต้องสรรหาอาหารที่เขาเรียกว่าสารอาหารโปรตีนมาให้เพียงพอในร่างกายของเราในแต่ละวันเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยร่างกายมันจะดูดเอาไขมันมาอยู่
จริง
ค่ะ
แทนที่เราในการสร้างพลังงานดังนั้นบุ๋มก็เลยต้องหาโปรตีนว่าเอาแล้วจะเป็นโปรตีนประเภทไหนหนึ่งก็คือถ้าเป็นจากเนื้อสัตว์จริงๆเนี่ยบางทีก็จะย่อยยาก
ค่ะ
นะคะแล้วบางคนเนี่ยไม่ถูกกับนมวัวสักเท่าไหร่อย่างของบุ๋มจะท้องอืดมากนะคะเวลาที่ทานนมวัวบุ๋มก็เลยบอกว่าแล้วตอนนี้มันมีเทรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นโปรตีนจากพืช
อืม ค่ะ โอ้เลิศจัง
ค่ะ
อืม
เป็นโปรตีนจากพืชนะคะนี่ก็คือชาเม่นะคะมัลติแพลนท์โปรตีนนะคะที่บุ๋มเองก็ศึกษาข้อมูลนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาเป็นโปรตีนจากพืชที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยอ่ะเพราะว่าไขมันต่ำแคลอรี่ต่ำแล้วก็ที่สำคัญคือเหมาะกับตัวเรามากๆเลยค่ะ
อุ้ยของชาเม่เหรอคะ
ของชาเม่เองเลย
ของชาเม่นี่เขาดีทุกตัวเลยแล้วเขามีตัวนี้มาเหรอพี่บุ๋ม
ใช่ และสูตรตัวนี้เนี่ยนะคะมาเป็นสูตรใหม่คือ Low GI นะคะคือตัวนี้เนี่ยคือสูตรไม่เติมน้ำตาลแล้วก็สะดวกมากๆเพราะว่าเป็นโปรตีนจากพืชเป็นกลิ่นวานิลาด้วยนะคะแล้วก็อร่อยมากๆทานง่ายนะคะคือใครจะทานเนี่ยกระป๋องฟ้าเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยทานง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
ในส่วนผสมในนี้หลายคนถามว่าโปรตีนจากพืชจะใส่อะไรบ้างนี่เลยค่ะก็คือเป็นโปรตีนจากพืชกับและจากถั่วต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะโปรตีนจากถั่วลันเตาสีทองนะคะจากผงทานตะวันนะคะแล้วก็ผงอัลมอนด์รวมถึงสารสกัดโปรตีนเนี่ยจากข้าวกล้องและข้าวโอ๊ตด้วยนะคะและแถมยังเขาใส่ในเนี้ยก็จะมีวิตามิน B6 B12 วิตามิน C รวมถึงโปรตีนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับร่างกายของเรา โปรตีนนะคะเขาจะมีกรดอะมิโนดีๆนะคะ ที่ไปซ่อมแซมตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นร่างกายเราเนี่ยส่งไปให้ลูกเยอะขนาดไหน หรือต้องดูแลตัวเองมากขนาดไหน เขาก็จะมาช่วยตรงนี้ได้อย่างดีนะคะ ในนี้ยังมีวิตามิน mix นะคะเขาเรียกว่าเป็นวิตามินผสมนะคะ เกลือแร่แบบ premix ด้วยนะคะ แล้วก็กรดอะมิโนรวม 29 ชนิด
โอ้เลิศจังเลยอะ
ใส่กันเต็มๆ คือใน 1 แก้วที่คุณชงเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่สักประมาณ 11 กรัม โปรตีนนะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่สักประมาณ 11 กรัม แล้วก็จะมีแคลอรี่ที่ต่ำ แล้วก็เป็นสูตรที่ไม่เติมน้ำตาลทราย ดังนั้นใครที่แบบเอ้ยเบาหวานมี
ค่ะ
ค่ะ
ความเสี่ยงตรงนี้ หรือว่าต้องการที่แบบไม่อยากจะอ้วนหรืออะไรก็ตามนะคะ คืออันนี้บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆเลยค่ะ
คุณพี่บุ๋มอย่างนี้คนทานเจก็ชิลเลยดิคะเพราะว่าคนทานเจเนี่ยเขาไม่ทานนมวัวนะ
ใช่ ไม่ทาน
และอย่างนี้ก็เป็นโปรตีนที่เป็นแหล่งที่แบบว่าอุ๊ยช่วยได้เลิศเลย
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ คนทานเจทานได้เลยนะคะ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็คือเขามีผลการทดสอบนะคะ จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ จัดอยู่ในตัวกลุ่มดัชนีน้ำตาลระดับต่ำหรือ Low GI จริงๆนะคะ
อื
นี่วีแกนก็ได้สาย
ม
ใช่
วีแกนก็ได้โอ้เลิศ
ดังนั้นคุณแม่หลังคลอดที่อยากจะเอาน้ำหนักที่มันค้างอยู่บนตัวลงเยอะๆนะคะ
ค่ะ
คนที่ต้องการโปรตีนเสริม หรือซื้อให้ผู้ใหญ่ที่อยากจะแบบให้ท่านได้โปรตีนเพียงพอนะคะ แล้วก็ต้องการให้แบบย่อยง่ายๆ อันนี้เป็นของขวัญที่เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งต้องการโปรตีนนะเพราะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวซื้อให้อาจารย์เป็นหนึ่งสักสองกระป๋องแล้วกันนะ
ไม่งั้นกล้าม เนื้อหาย เอ้ยได้
ขอบพระคุณมาก
ผู้ใหญ่
เยอะ
ค่ะ <chuckles> เมา
ที่เราแบบเป็นห่วงข้อเข่าเขา
ขอโหลได้ไหมคะ
<laughs>
<chuckles>
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวของชาเม่มัลติแพลนท์โปรตีนเนี่ยเขามี 2 สูตรนะคุณผู้ชม มีสูตร plus collagen นี่สูตร plus collagen คือสูตรนี้
ค่ะ
นะคะสูตร plus collagen นะคะ แล้วก็ซึ่งในนี้มีทั้งไดเพปไทด์ไตรเพปไทด์นะคะ ซึ่งดูแลในเรื่องของกระดูกและผิวได้อย่างดีนะคะตามความรู้ที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะ เยอะแยะมากมาย บอกเลยว่าอันเนี้ยอยากจะชงให้ดู
อุ๊ยขอ
ค่ะ
ว่าเป็น
ดีเลยค่ะ
ดูพี่บุ๋ม
ยังไง
แล้วยังไงครับพี่บุ๋ม
พี่บุ๋มทานบ่อยไหมคะวันหนึ่งกี่แก้ว
โอ้ คือมื้อไหนที่กินคือหมายถึงว่าเราต้องการสารอาหารที่เพียงพอ แต่บังเอิญมื้อเนี้ยเรายังหาอะไรกินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
บุ๋มก็จะอัดตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ
แทนที่เราจะได้กินอาหารที่มันแบบโอ้โฮบางที
อืม
ใช่
อาหาร
จังฟู้ดอย่างเงี้ยไม่
ขยะมันเยอะนะเดี๋ยวเนี้ย
ก็แทนมื้ออาหารไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ถูก
แต่ที่สำคัญนะคุณผู้ชมขาต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่นะต่อวันหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
นะคะ
นี่ปกติ1แก้วก็ประมาณ5ช้อนนะคะ
ค่ะ
ก็ทานอย่างนี้นะคะแล้ว
อืม
ซึ่งดูไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
ไม่ยุ่งยากค่ะ
อืม
แล้วก็คนธรรมดา
อ่า
ได้เลยนะคะนี่แค่นี้เอง นี่ค่ะ เป็นน้ำอุ่นน้ำระดับอุณหภูมิห้องคือได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยดื่มง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำตาลต่ำมาก
เลิศ
นี่
อืม
เลิศมาก
ค่ะ
อย่างนี้เลยนะคะ
อันนี้คือรสวานิลา
อันนี้รสวานิลานะคะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ วันนี้บุ๋มอยากจะมาบอกว่าเราต้องหัดดูแลตัวเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีอะไรดีๆ เข้ามาในประเทศไทยเราเยอะมาก อย่างนี้เขาก็นำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาใส่ใจเรื่องของน้ำตาลด้วยว่าจะเป็นแบบน้ำตาลต่ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นรุ่นที่แบบเกี่ยวกับ มีเขาเรียกว่า คอลลาเจน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะไดเพปไทด์ไตเพปไทด์พลัสสำหรับใครที่อยากดูแลข้อเข่าเพิ่มเติมก็อันนั้นก็ดูแลได้ด้วยนะ
ค่ะ
คุณพี่บุ๋มขอได้ไหมเวลามาแต่ละทีเนี่ยอยากได้แบบพิเศษที่แบบว่าให้ชา
คะ
โปร
เม่เขาแบบตะลึงตึงๆไปเลยอะว่าเราลด
ใช่
โอ้โ
ราคาจน
โปร
ห
เขาแบบ
คือโปรวันเนี้ย โปรโหดเหมือนโกรธกัน
นี่มา
บอกเลยเอาอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม
เออ
อ่า
ชาเม่มัลติแพลนท์โปรตีนคุณฟังดีๆเลยนะคะสูตรไม่เติมน้ำตาลปกติ1กล่องแบบนี้นะคุณผู้ชม 1,890 บาทวันนี้จัดโปรมาเต็มๆ2กระป๋องแบบนี้ในราคาเพียงแค่ 1,990 บาทได้ไป2กระป๋องเต็มๆนะแต่ถ้า100สายแรกที่โทรเข้ามาคุณกดเบอร์เลยนะ1235
เลิศ
1235 เบอร์นี้เลยนะคะคุณจะได้รับอะไรไปบ้าง อย่างแรกคุณจะได้รับสูตรคอลลาเจนอีก1กระป๋อง
อุ้ยเลิศ
โอ
ค่ะ
ยังไม่พ้อทรายโกโก้อีก3กล่อง
เอาสิ
อืม
อันนี้นะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์อีก6หลอดอีกทั้งหมด12ชิ้นแบบนี้นะคะรับไปเต็มๆจาก
อืม ค่ะ
8,274 บาทเหลือเพียง 1,990
โอ
เลิ
บาท ลดไปอ้ย่างนี้เลยนะคะทานได้ 2 เดือน
ศนี่ ทั้งหมดนะยกโต๊ะไปเลยนะ
ใช่ยกข้างหน้าเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยในราคาเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะให้ไปเต็มๆแบบนี้แต่คุณต้องรีบโทรไปที่ 1235 100 คนแรกเท่านั้นที่จะได้ไปแต่ถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าเมื่อกี้ข้อมูลผมให้คุณเยอะมากนะคะคุณอยากจะรู้เพิ่มเติมว่าปนัดดาพูดอะไรไปบ้าง QR code ตรงนี้คุณสแกนได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลตรงนี้เนาะเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะหรือว่าจะไป LINE @ชาเม่ทีวีช็อปอันนั้นก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะ
คุณเขาวางขายในร้านสะดวกซื้อชั้นนำนะแต่ราคาไม่ได้อย่างนี้เพราะ
ไม่ได
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้น้ใครจะซื้อโปรวันนี้ซื้อที่นี่ที่คุยแซ่บโชว์เป๊กเชียร์อยากให้ซื้อเยอะๆเพราะว่าเป๊กอยากให้ที่คำพรไส้แตกไปเลยกับโปรนี้นะคะ
อ่า
เจ้าของบริษัท
<laughs> ย้ำโปรดี
เอาอย่างนี้
นะคะ
กว่า
วันนี้นะ
ค่ะ
ฉันเห็นว่าที่คำพรยังไม่มาเยี่ยมฉัน ฉันเลยขอจัดโปรเอง
เอาหนักๆแม่เอาหนักๆ
นี่
<laughs> ฉันขอแกล้งบอสเชียร์บอสเชียร์
แม่ ค่ะ ค่ะ
บอสเชียร์คะขออนุญาตแม่จัดโปรเองนะแม่ไม่เอา100สายแม่เอาแบบกระหน่ำไม่จำกัด
เลิ
กระหน่ำไม่จำกัดขออะไรคือหนึ่งกระป๋องอย่างนี้นะคะ
ศ
1,890 บาทไม่เอานะแต่ให้ไป2กระป๋องในราคาเพียงแค่ 1,990 บาทแต่ฉันให้อะไรบ้างฉันให้ตัวคอลลาเจนไปอีก1กระป๋องยังไม่พอทรายโกโก้ตัวนี้นะคะได้อีกนะ1 2 3 5รีบโทรเลยด่วนนะมีเจลแอลกอฮอล์ให้อีกนะคะทั้งหมดเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยในราคาเพียงแค่ 1,990 บาทจัดส่งฟรีแล้วด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณคะหมดโต๊ะนี่นะราคาเต็มเขา
จัดส่งฟรี
8,274 บาทแต่วันนี้ค่ะคุณแม่บุ๋มปนัดดาค่ะให้ 1,990 บาทเดิมทีคุณเชียร์ที่คำพรนะ CEO ของบริษัทนี้ซึ่งเขาทำชาเม่เนี่ยมายาวนานมากหลายสิบ
ค่ะ
ใช่
ปีมากๆเลยนะคะแล้วเขาเปิดตัวใหม่เขาให้แค่100สายแต่วันนี้ดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีให้กี่สายฮะ
ไม่จำกัดสาย
เลิ
ไปเลย
โทรเลยโทรเลย 1
1 2 3 5
เลิศ
2 3 5 ค่ะสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอเมื่อสักครู่นะคะ
1 2 3 5 โทร ด่วน
แล้วก็สามารถทานได้ยาวนาน 2 เดือนเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้พี่บุ๋มพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ ถล่มมาค่ะ1235ถล่มมาค่ะ
ดูคุยแซ่บ Show เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ